เรียบไหม
ยาว ยาว
อ๋อตอนลงเราจะเรียบนะ ใช้ได้ เพราะว่าพื้นมันต้องเละๆอย่างเงี้ยอะไรเฮีย ไอตัวที่เป็นเครื่องยนต์มากๆอ่ะจะมีปัญหาไอตัวเนี้ย พอมันใช้เวลานั้นมันใช้ไฮดรอลิกยันขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แล้วก็ปลดง่ายด้วยปลดง่ายแป๊บเดียวไปไฮดรอลิกปลดออกปุ๊บเนี่ยมันใช้ยันหลังคา อ๋อตัวนี้ แล้วเราก็ลากมา แล้วมันก็จะวัดเนี่ย ใช้ยันหลังคา มันมีตัวระดับตัวนั้นนะวัด อ๋อใช่
มันทำให้กลับไปก่อน
ครับ take point ไว้ เปิด เช็ค ต้องว่าต้องเช็คมา แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ยันนะ ให้ดูมัน โอเค ออก เรียบกว่าคนนี่นะเฮีย เรียบกว่าคนนี่นะ
เรียบกว่าคนอีกนะ
มันไม่ต้องปั่นนะไหม
ครับ
มันเป็นลายหุ่นยนต์เลย
ฝั่งนู้นมาทำหกโดนใช่ไหม
ครับ